เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RO ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำซองธนูและแพ็คกล่องกระสุน โดยประโยชน์ของมันคือการทำให้เราสามารถแบกลูกธนูหรือกระสุนได้เป็นจำนวนมากนั่นเอง โดยวิธีการทำซองธนู ให้เราเดินทางมาที่เมืองพายอน จากนั้นเดินทางมาที่ร้านขายอาวุธชุดเกราะ แล้วเดินมาคุยกับ NPC Inventor Jack จากนั้นก็เลือกชนิดของซองธนูที่ต้องการทำ โดยเราจะต้องเตรียมลูกธนูชนิดนั้นๆมาด้วยนะครับ โดยอัตราการแลกเปลี่ยนธนู 500 ดอกและเงินอีก 500 เซนนี เพื่อทำซองธนู 1 อันที่บรรจุลูกธนู 500 ดอกอยู่นั่นเอง โดยน้ำหนักของซองธนูจะอยู่ที่ 25 หน่วยนั่นเอง ในส่วนของการแพ็คกล่องกระสุน ให้เราเดินทางมาที่เมือง เอนชบอต จากนั้นเดินทางเข้ามาที่สมาคมกันสลิงเกอร์ เดินเข้ามาด้านใน โดย NPC ที่แพ็คกระสุนจะมีชื่อว่าเคนนี่ จากนั้นเลือกชนิดของกล่องกระสุนที่เราต้องการจะแพ็ค โดยเราจะต้องเตรียมกระสุนชนิดนั้นๆมาด้วยนะครับ โดยอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่กระสุน 500 นัดกับเงิน 500 เซนนี เพื่อแลกแพ็คกล่องกระสุนจำนวน 1 ชิ้น โดยแพ็คกล่องกระสุนจะบรรจุกระสุนทั้งหมด 500 นัด โดยแพ็คกล่องกระสุนจะมีน้ำหนักเพียง 25 หน่วยเท่านั้นเอง สำหรับการซื้อกระสุนและปืน ให้เราเข้าวาร์ปที่อยู่ข้างๆกับ NPC แพ็คกล่องกระสุนปืนได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้ว NPC ด้านซ้ายจะขายอาวุธปืนชนิดต่างๆ และ NPC ด้านขวาจะขายกระสุนปืนชนิดต่างๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีการทำซองธนู และวิธีการแพ็คกล่องกระสุน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ